มีแต่ก็เท่านี้แล้ว
นะคะเราอยู่บนบัสรถไฟ
ใครนั่งข้างมึงไอ้ข้าว
สวนนงนุชกันนะคะ
ไอ้ข้าว
นี่นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ ไหนก็ไม่รู้
แต่ว่าของกินเยอะมาก
โห
ตอนนี้เรากำลังไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ไป
การ์ตูนมาซื้อ KFC ครับ ให้เป็นฟัง เขาให้ถึงกี่โมง
มันคืออะไร
มันคือช็อกโกแลต
มันดีเลย
Okay เลย Oh my lord Oh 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 yeah oh yeah oh yeah.
ตอนนี้นะคะเราถึงสวนนงนุชแล้ว
Oh yeah oh yeah oh yeah. Okay, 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 okay เลย Oh my lord Oh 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 yeah oh yeah oh yeah.
ด้านซ้ายมือด้านบนนี้ก็จะเป็นศาลาสีเหลืองครับผมก็จะมีพระพุทธรูปนะฮะอยู่3องค์ด้วยกัน ก็จะเป็นหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อเกษมและหลวงพ่อเจริญ สาธุในหัวลูกเลย
เย้ สาธุ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะได้กินข้าวแล้ว
กล้องหน้าปาโกดับ
มือแรกที่
เฮ้ยมีฝรั่งมากินด้วยนะ ภัตตาคาร ระดับ5 ดาว
โอ้โห
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึง
มึงคุยกับหมา
เชี่ยหมดแล้วอ่ะโหมึงตัวเดียวได้ไหมวะ
โอ้ย
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปพักนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา นี่คืออะไรสกายนานี้
ปาน
4:07
เราโดนแยกกันนะคะ เราอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราโดนแยก
ตอนนี้เราจะได้กลุ่มใหม่
ไปปันแบบสกายอะ
เราไปอยู่กลุ่มนู้นนะคะทุกคน
กลุ่มทำอะไร
กลุ่มยังไม่รู้ยังไม่มีพล็อตเลย
บ๊ายบายจ้า
กูไปถ่ายให้เขา
มึงไปบอกเขาเหรอ
ใช่กูบอกว่ากูสามารถตัดต่อให้เขาได้เพราะว่ากูมาจากช่องตัวขนมจีน
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรถ่ายคลิปเหรอ อันนี้คือถ่ายคลิปลงปะไอคลิปใหม่
ไอปันอะกว่าจะตัดคลิปช่องตัวเอง
สอง EP แล้วใช่ไหม
สามแล้วมั้ง
เรตติ้งขึ้นเลย
อันนี้ spoil คลิปใหม่เหรอ
ใช่
ไอปันกว่าจะตัดคลิปตัวเอง คลิปช่องตัวเองได้มันใช้เวลานานอะมันต้องมีเวลาที่อย่างเงี้ย
ไอปันฝั่งนี้แล้ว โอ๊ยไม่ได้ โอ้โห โอ๊ย ขามันไม่ตรง ตอนนี้นะคะเรากำลังที่เราเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะทุกคน วันนี้ไม่มีใครพูดอะไรเลย เหมือนทุกคนจะหมด energy นะคะ เมื่อกี้กูตด คนอินเดียยังเข้าใจเลย เมื่อกี้ที่อยู่ข้างบนนะเห็นโทรศัพท์แล้วปะ ทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายคลิปนะคะ
นี่นะคะทุกคน
สดยืนขึ้นมา อย่าช้าๆและยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนเท้าชิดสะบัดแขนซ้าย จิงเหลนสะบัดแขนขวาจิงเหลนโยกขึ้นโยกลงไปจิงจิงเหลนแต่ละจิงเหลนจิงจิงเหลนแต่ละจิงเหลนโยกขึ้นโยกลง
ตอนนี้นะคะเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เรากินของว่างนะคะ สนุกไหม
สนุกมาก
นุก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 สนุกสนุก
หน้าเหมือนจริงทำไม
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะถ่าย MV นะคะ MV ของตัวขนมจีน จะออก MV แล้วคนนี่คือนักร้อง นี่มือกีตาร์
ไปเรื่อยเลยชีวิต
กูมือกลอง
มากันวะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปอาบน้ำนะทุกคน ทุกคนอย่าแอบไปดูนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายก่อน ทุกคนคือเราจะบอกว่า เราจะกลับบ้านพรุ่งนี้นะคะ อ่ะกูไม่เป็นงั้นอ่ะ จริงเหรอมึงจริงๆเหรอเป็นจริงๆใช่ไหม อะไรวะ
4 ทุ่มนะคะ เรากำลังจะปิดไฟนอนกัน
ทำไมกว่ากล้องมือหรอก
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาใช้กันแดดนะ ก็อยากลองใช้อ่ะ นะมันบอกนะมัน
ไม่ได้ยินเลย
เรากำลังจะนอนแล้วนะฝันดีนะจ๊ะ
ไอ้ยา
พูดอะไร
อุ้ยเชี่ยนกอะไรวะนกหรือไก่วะน่ะ
โอ้ย
ไก่ไม่ใช่
นี่ทุกคนเรามีอะไรให้ดูด้วย
ไอ้ตูนนั่งเร็วจะชวนหนูแล้วไอ้ปันนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้ มันก็ถกขึ้นมา เร็วกูจะ
จริงแต่เขาไม่ให้เราขี่
สวยมาก มึงว่า40มันจะ
สวยแบบ
ค่ากล้วยไหมวะ
สวยแบบว้า
เดินไปไหน เดินไปหาตัวอื่นตรงนี้น่ากลัว
เร็ว
ดูมายืนท้ายก่อน
มายืนท้ายก่อน
ทำมาเลยเลยนะโอเค ก่อนให้เรียนเก่งๆนะลูกนะ ให้เรียนเก่งๆ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงบอกทางแป๊บนึง เอ้า ให้หน่อย
รีวิวสวนนงนุชก็ดีมาก
เอ้ย
ดีมากดีมาก มันใช้
ตอนนี้กำลังบีบหลัง
กำลังบีบหลังอยู่นี่ อันนี้ก็มันก็จะเป็นต้นไม้เป็นรูปหัวใจ
เป็นรูปหัวใจ
ไม่รู้ว่าเขาทำได้ไงเหมือนกันก็ลองไปถามเขาดู
อ๋อ
มันก็เป็นหัวใจสีชมพูสำหรับคนมีความรัก
ว้าว
โอเคใช่ปันอย่าลืมถ่ายคลิปนะอ๋อไม่ใช่เหรอ
ฝากความคิดถึงนะปัน
ใช่
เพื่อนมึงคิดถึงจะตายแล้วมันเดินไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่โอ้ยเจ็บขาเลยอะ
อันนี้เรากำลังไปทำภารกิจนะครับ พูดคนเดียวก็จะเขินๆหน่อย
มีแผนที่แล้ว ในที่สุด ถ่าย
เจอยากออกช่องไหมฮะเจอจีน
อยู่ตรงไหนวะ
คุณอยู่นี่
ไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
ไปสวนรวมพันไม้นะ สวนรวมพันไม้
อันนี้เรากำลังนับเพนกวินกันนะ
ได้87
เพนกวินมี87ตัว ปั้นทำไมเยอะแยะวะ
โอ้ย ว้ายนางเอก MV มาก หาคิดถึงก็โทรมานะ ฮัลโหลฮัลโหลลงโลบละไอ้ยา
พี่แพรวาจะพาไปให้อาหารกวางนะทุกคน
อร่อยหรือเปล่า
ไอปาน
เฮ้ยเจอกันแล้ว
ถ่ายไปแล้ว กูจะตายแล้ว
บอกให้มึงถ่ายคลิปไงไอปาน
ถ่ายไปแล้ว
เป็นไง
ถ่ายใคร ถ่ายตัวเอง เขินอ่ะ
สนุกหรือเปล่าคิดถึงพวกเราหรือเปล่า
ถ้ามึงใจมึงเหงาไม่กล้าทำแบบนี้ โอ้ยตัวกูชื้นแล้ว มึงรู้ยังคือกูไปพูดอะไรไม่ดีในสวนนะแล้วคนสวนมองกูไม่วางเลย ก็กูเล่นบทครูบุไง กูบอกว่าในสวนมีศพอยู่ ใต้สวนเขาก็มองตากูเขามองตาอ่ะเขามองตามเลยกูนั่ง
ตอนนี้นะคะ ถ่ายกับป้ายนะคะ
ไม่เป็นไรเอาให้เห็นป้ายก็พอ
ไอ้มันวิ่งไปแล้ว
เพื่อนไม่รอ
กลับบ้าน ไม่อยากอยู่แล้วมันร้อนฮะเอาจริงวะ เย้ค่ะ โอ้ตะลอยกูจะโอนให้มึงอ่ะ1,000
โอเคมึงมันพูดแล้ว กูจะแบกมันเดินทั่วสวนนงนุชเลย
มองไม่เห็น ห้ามวิ่งหรือปีน
เฮ้ยโอนมาทำไมคุณทุกคนมันโอนให้กู700มึงกู ทุกคนเดี๋ยวเราไปโอนคืนก่อนนะ ตอนนี้เรานั่งพักแล้วนะคะ แล้วเขากินอะไรกันอ่ะมีขนมปังด้วย
น่ากินมาก
ว้าย เป็นไง
มันคือกลิ่นกล้วยที่ของงวงช้างอ่ะ คือมันไป ถ่ายนมกูเหรอ
โอ้
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ นักข่าวภาคสนามนะคะ ชื่อยาย่า
กูจะถีบมึงตกเขาตอนนี้แหละ
ไม่สัมภาษณ์แล้ว
เอ๊ะ
ไปกัน คือตอนนี้แฟนตัวจริงของณเดชน์หายไปนะคะ เราเลยกำลังจะมาตามหา เพื่อไปสัมภาษณ์เขาว่าเขาไปไหน
โอ้ กี่โมงแล้วอะ
จะ4 โมงเย็นละ
ส่วนตอนนี้นะคะเราไม่มีบทบาทแล้วนะคะ เราแสดงไปแล้วแล้วเราก็ตัดต่อไปนิดหน่อยนะคะ เฮ้ย เราคิดว่าตอนนี้เรากำลังจะไปนอนค่ะ ไอ้ปันไปไหนวะ
นอนอยู่สบายแล้ว
ตามยาย่าก่อน
อย่าย่าอย่า
ยาย่าตัวจริง
ไปดูกัน
แต่ว่าไม่มีไนกี้สีชมพูตรงนี้ทุกคน
อ้าว
มันไปไหนวะ
มันไปเป็นตากล้อง
ยาย่ามึงหายไปแล้ว
โอ้ ไม่มีอ่ะ มันไปไหนวะ
แต่ว่าอยู่ข้างบนเปล่า กูว่ามันอยู่ข้างบนแหละ มึงเข้าใจดิน ที่เราไปยาย่าไม่อยู่ทุกคน เดี๋ยวเราไปแต่งตัวก่อนนะ ถึงเวลากินข้าวเย็นแล้วค่ะ
แก่
มึงพูดว่าอะไรนะ
น่ารักมาก ทำไมเน็ตเป็นอย่างนี้มันก็ 5G นะ
โอ้แต่ละคน สภาพไม่ไหวแล้ว
สามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะเดินไปเสียบ มันจะเดินไปเสียบมาเสียบมือซ้าย เสียบมือขวายังไงร้อนจริงๆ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 ไก่ย่างถูกเผา
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปอาบน้ำนะคะเมื่อกี้ไปกินขนมปังลูกเกดมา อร่อยมากเลยทุกคน ไหนมึงรีวิวขนมปังลูกเกดสิ
ไม่ได้กินสักค
บางลูกเกดอร่อยมากค่ะ เราชอบลูกเกดมาก จบ
ถ่ายอะไร ถ่ายจนไม่ชิวเขาอ่ะ
ไม่พ้นเลย ทุกคนเราจบไปเลยว่ะใช่ป่ะ
มึงพูดแค่เนี้ย
อย่าลืมกด sub กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างเลย
เก็บไว้ เก็บเธอไว้ใน